Cardio ง่ายๆด้วย ลองดูไหมครับ สวัสดีครับ ผมดรการจาก G ยี่สิบหก Workout Delivery วันนี้อยู่ในช่วงของไม่วิ่งได้ไหม การที่เราไม่วิ่งไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สามารถทำการ cardio ได้นะครับ ซึ่งการทำ cardio ประโยชน์ของมันก็คือการทำให้ระบบหัวใจและระบบไหลเวียนเลือดของเราเนี่ยทำงานได้ดีเพิ่มมากขึ้น ถ้าเราไม่วิ่งเราจะสามารถทำในรูปแบบไหนได้บ้าง ซึ่งจริงๆเนี่ยมันมีเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเดินปั่นจักรยานหรืออะไรก็ตาม เดี๋ยวเราจะได้ติดตามต่อไปเรื่อยๆว่าซีรีส์ไม่วิ่งได้ไหมของเราเนี่ยจะมีรูปแบบไหนบ้างนะครับสำหรับวันนี้เราจะนำเสนอในวิธีของ Hula Hoop ครับ สำหรับการเล่น Hula Hoop นะครับ คือจริงๆเนี่ย Hula Hoop เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ มีตั้งแต่ราคาถูกจนไปถึงราคาแพงเลยนะ ดังนั้นก็คือเราก็เลือกตามความเหมาะสมรวมไปถึงขนาดน้ำหนักอะไรพวกนี้เลือกให้มันเหมาะสมสำหรับผมประมาณนี้กำลังดีนะครับสำหรับการหมุน Hula Hoop นะ การจะทำ cardio นั่นก็คือเราต้องทำต่อเนื่อง นะครับ เป็นระยะเวลาตั้งแต่ ยี่สิบ นาทีขึ้นไป แต่ถ้าทำ Hula Hoop ยาว ยี่สิบ นาที ผมว่าเหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะ ถ้าเผื่อใครไม่เคยลองลองทำดูได้นะครับทำแบบต่อเนื่อง ยี่สิบ นาทีสำหรับผมถ้าให้ผมแนะนำนะทำสัก สิบ นาทีพัก แล้วก็ทำต่ออีก สิบ นาทีก็ได้นะครับ เป็น ยี่สิบ นาทีแบบนี้ก็ได้นะครับทำทีละ สิบ นาที หรือ สิบ นาทีมันก็นาน ห้า นาทีก็ได้ แต่แบ่งซอย ห้า นาทีไปเรื่อยๆ จนถึง ยี่สิบ นาที แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ข้อควรระวังในการทำ Hula Hoop นะครับ ถ้าไม่เคยทำเมื่อเราเริ่มทำแล้วเนี่ย บริเวณที่มันจะปวดคือบริเวณเอวถึงช่วงล่างของเรานะครับ เพราะไอ้ตัว Hula Hoop เนี่ยมันค่อนข้างมีน้ำหนัก ค่อนข้างเยอะพอสมควร ดังนั้นก็คือถ้าเล่นแล้วเนี่ยเกิดอาการเจ็บบริเวณท้องเอวหลังเป็นเรื่องปกติไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวมันก็หายและทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ชิน คราวนี้ถ้าเผื่อบอกว่าทำ Hula Hoop เล่นไม่เป็นแกว่ง ไม่ได้บิดเอวหมุนเอวไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆทำให้ครบนาทีก็พอ คราวนี้ถ้ามันตกก็เริ่มทำใหม่ แต่เวลาก็จับไปเรื่อยๆ แต่เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ตามนี้นะ คือจริงๆเนี่ยผมก็ไม่ได้เล่นเก่งมากนะ แต่รูปแบบวิธีการฝึกเนี่ยมันก็ทำให้เราเพลินๆได้ เปิดเพลงฟังไปด้วยก็สบายมากขึ้น เป็นการทำแอโรบิกในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ไป ทำไปเรื่อยๆนะครับเริ่มจาก พื้นฐาน พยายามทำช้าๆก่อนก็ได้ไม่ต้องเร็วมาก ถ้ามันตกก็เริ่มใหม่ไม่ต้องซีเรียสนะครับเน้นที่เวลาก็พอ นะ พอมันช้าถ้าเกิดมันสวิงก็เริ่มใหม่ไปยึบ เนี่ยทำแป๊บเดียว ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย นะครับถ้าทำไปเรื่อยๆรับรองว่า เอวของเราเล็กลงแน่นอนนะครับ ยังไงก็ ลองไปฝึกกันดูนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเล่น Hula Hoop นะถ้าเผื่อเพื่อนๆเล่นยี่สิบนาทีนะครับมันสามารถเผาผลาญได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบกิโลแคลอรี่แต่ถ้าเผื่อเล่นนานไปถึงสามสิบนาทีเลยเนี่ยก็สามารถเผาผลาญได้ถึงสามร้อยกิโลแคลอรี่เลยนะครับถ้าเราไม่อยากวิ่ง Hula Hoop ก็เป็นคำตอบที่ดีได้นอกเหนือจากนั้นนะครับประโยชน์หลักๆด้วยความที่ว่าเราเล่นบริเวณหน้าท้องเยอะมันจะทำให้หน้าท้องของเรากระชับและไขมันตรงช่วงท้องของเราเนี่ยมันจะลดหายลงไปด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งคือรอบเอวของเราจะลดลงด้วยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเวลาในการเล่นนะเราควรจะเล่นในช่วงที่ท้องว่างและเล่นเป็นประจำให้สม่ำเสมอรับรองว่าหน้าท้องของเพื่อนๆเปอร์เซ็นต์ไขมันท้องและเอวของเราเนี่ยจะหายไปอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับ G26 Workout Delivery ก็ได้นำเสนอในซีรีส์ไม่วิ่งได้ไหมในเรื่องของ Hula Hoop สำหรับคราวหน้าจะเป็นเรื่องอะไรยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับพวกเรา G26 Workout Delivery ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย